วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ บริเวณ หมู่ที่ หก ตำบลคลองอุดมชลจร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ ก็เป็นการเผาตอซังข้าว พื้นที่เดิมๆ คนเดิมๆ นะครับ ใช้น้ำมันดีเซล ราดเป็นจุดๆ นะครับ แบบนี้ เพื่อเผาตอซังข้าว นะครับ สร้างมลพิษ สร้างมลภาวะ นะครับ ยืนยันพื้นที่เนี่ย ตรงนี้ถนนเดโชพัฒนา นะครับ มองไปทางนู้นก็จะเป็นทางรถไฟ สถานีรถไฟฟ้า สถานีรถไฟคลองเปรง นะครับ คนผู้กระทำผิดเดิมๆ ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการครับ ใช้น้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซิน ในการจุดไฟ นะครับ